รื่องของการช่วยเหลืออุทกภัยกันบ้างครับศปชแนะนำประชาชนที่เอกสารสำคัญหายนะครับให้ติดต่อขอให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขอออกหนังสือรับรองผู้ประสบภัยเร่งในการล้างโคลนและบ้านเรือนเชียงรายนะครับในขณะนี้คืบไปกว่าร้อยละเก้าสิบเจ็ดครับ นายจิรายุห่วงทรัพย์ที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีในฐานะโฆษกศูนย์ปฏิบัติการศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยวาตภัยและดินโคลนถล่มหรือที่เรียกกันสั้นๆว่าศปช เปิดเผยว่าการฟื้นฟูพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบของอุทกภัยจังหวัดเชียงรายได้รับรายงานจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในความคืบหน้าร้อยละเก้าสิบเจ็ด โดยนอกเขตเทศบาลนครเชียงรายทั้งหกตำบล หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า ครัวเรือนเจ้าหน้าที่ล้างทำความสะอาดถนนล้างทำความสะอาดบ้านเรือนจัดเก็บขยะเสร็จทั้งหมดแล้วเหลือในพื้นที่เทศบาลนครเชียงรายซึ่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและท้องถิ่นในพื้นที่ยังคงล้างถนนและบ้านเรือนอีก สี่สิบ ครัวเรือนจากทั้งหมด แปดสิบสอง ครัวเรือนก็จะแล้วเสร็จตามเป้าหมายในส่วนที่สองครับที่อำเภอแม่สายเฟสสองภาพรวมคืบหน้าไปร้อยละแปดสิบโดยที่ชุมชนหัวฝายเหมืองแดงใต้และปิยพรดำเนินการล้างทำความสะอาดบ้านเรือนให้ประชาชนเรียบร้อยแล้วเหลือพื้นที่เหมืองแดงไม้ลุงขนเกาะทรายและสายลมจอยกำลังพลของกระทรวงมหาดไทยและกระทรวงกลาโหมยังคงเร่งดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะครับ
ส่วนสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดลำพูนขณะนี้นะคะ นายจิรายุกล่าวว่าภาพรวมระดับน้ำลดลงทุกจุดแล้วโดยนายสุพรวัฒน์สุรการผู้อำนวยการโครงการชลประทานลำพูนก็รายงานว่าสามารถระบายน้ำที่ไหลเข้ามาลงสู่ลำน้ำสายหลักได้แล้วร้อยละหกสิบและยังเหลืออีกร้อยละสี่สิบคาดว่าจะใช้เวลาอีกห้าวันสถานการณ์ก็จะคลี่คลายค่ะแล้วก็นายจิรายุยังกล่าวอีกด้วยว่าสำหรับผู้ประสบภัยที่เอกสารสำคัญชำรุดหรือว่าสูญหายนะคะไม่ว่าจะเป็นบัตรประจำตัวประชาชนโฉนดที่ดินใบรับรองหรือหนังสือสำคัญของทางราชการก็สามารถติดต่อขอรับใหม่ได้โดยรับหนังสือเอ่อขอรับหนังสือรับรองผู้ประสบภัยประเภทบุคคลธรรมดาจากอปสเอ่อจากอปทในพื้นที่แล้วนำหนังสือรับรองดังกล่าวนะคะไปดำเนินการขอรับเอกสารสำคัญในขั้นตอนต่อไปได้ง่ายขึ้นทั้งนี้หนังสือรับรองผู้ประสบภัยประเภทบุคคลธรรมดาจำเป็นต้องใช้การประกอบเพื่อขอรับเงินเยียวยาตามนโยบายของรัฐบาลทั้งการเหมาจ่ายครัวเรือนละ เก้าพัน บาทและก็เงินช่วยเหลือค่าล้างดินโคลนหลังละ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ
ขณะที่ความคืบหน้าการพิจารณาจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่เชียงใหม่ นายจิรายุห่วงทรัพย์นะครับก็ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าได้รับรายงานจากที่ประชุมเช่นเดียวกันให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติจังหวัดเชียงใหม่ครั้งที่สองล่าสุดมีสองอำเภอและรวบรวมเอกสารครัวเรือนที่ประสบอุทกภัยส่งมาให้ที่ประชุมพิจารณาอนุมัติขอรับเงินช่วยเหลือแล้วคืออำเภอฝางจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด ครัวเรือนเป็นเงิน สิบเอ็ดล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสามพัน บาท และที่อำเภอสันทรายอีกจำนวน สี่ ร้อยสี่สิบสาม ครัวเรือน เป็นเงิน สามล้านเก้าแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาท ยอดรวมครั้งนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ครัวเรือน เป็นเงินทั้งสิ้น สิบห้าล้านสามแสน บาท จากนี้ครับจะส่งเอกสารคำร้องไปให้ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เข้าสู่กระบวนการตรวจสอบ พิจารณาอนุมัติเงินจากรัฐบาล ก่อนจ่ายเงินเข้าบัญชีธนาคารของประชาชนโดยตรง ยืนยันไม่มีผู้ประสบอุทกภัยที่เข้าหลักเกณฑ์ตกหล่นแม้แต่รายเดียว ซึ่งนายจิรายุนะครับยังห่วงนะครับการแก้ไขปัญหาสถานการณ์อุทกภัยในอีกพื้นที่หนึ่งคือภาคเหนือตอนล่าง คือที่จังหวัดพิษณุโลกและจังหวัดพิจิตรทำให้นายประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่า ดี อี ในฐานะประธานคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่ากนช.ลงพื้นที่ครับเมื่อ หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมา ยืนยันว่า รัฐบาลตระหนักถึงปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนที่ประสบปัญหาอุทกภัยในหลายพื้นที่ สั่งการหน่วยงานเร่งระบายน้ำฟื้นฟูเยียวยา โดยเฉพาะพื้นที่ชุมชนที่อยู่อาศัยให้กลับสู่สภาวะปกติโดยเร็ว มีการกำชับให้บริหารจัดการน้ำอย่างรัดกุม และมีการมองข้ามการไปว่าเตรียมแหล่งกักเก็บน้ำสำรอง ไว้ใช้ช่วงฤดูแล้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้ด้วยนะครับ